สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาดูเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงหมูนะครับผู้ที่นำผลิตภัณฑ์ดีมอลต์พลัสนะครับไปใช้จริงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ผมได้แนะนำให้ท่านได้นำไปใช้กับหมูของท่านนะครับมาดูว่าความเคลื่อนไหวระหว่างการใช้ครั้งแรกนะครับ จนถึงปัจจุบันนั้นเป็นยังไงนะครับวันนี้มาดูคอกหมูของคุณแม่ทองมีนะครับคุณแม่ทองมีอยู่ที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านได้ใช้โดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ดีมอลต์พลัสนะครับตั้งแต่ มีหมูอยู่สองคอกด้วยกันนะครับคอกแรกคอกแรกท่านใช้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับมาดูว่าความเคลื่อนไหวของหมูทั้งสองคอกเป็นยังไงนะครับผม สำหรับ หมูทั้งสองคอกนั้นนะครับมาดูแล้วนะครับมีความแตกต่างกันนะครับ หมูคอกแรกนะครับท่าน คอกแรกก็คือใช้มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับ ก็ให้หมูออกนมนะครับตั้งสามเดือนแล้วนะครับออกนมสามเดือน การเจริญเติบโตของมันเป็นยังไงนะครับระหว่างคอกแรกกับคอกสองนะครับคอกที่สองก็คือ ใช้มาตั้งแต่หมูออกใหม่ๆนะครับออกใหม่ๆก็คือได้ยานมนะครับหมูยานมผมก็ครับ กินเลยนะครับกินเลยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับมาดูว่าความแตกต่างระหว่าง สอง นะครับหมูสองคอกโดยคอกแรกนั้น ใช้มาตั้งแต่ออกจาก หย่าน้ำนมนะครับหย่านมก็ ใส่เลยนะครับ อาหารหมูเล็กโดยใช้อาหารเบอร์หนึ่งเป็นอาหารหมูเล็กนะครับส่วนคอกที่สองนั้นนะครับ ก็หย่านมมาประมาณสามเดือนนะครับค่อยใช้นะครับมาดูความแตกต่างระหว่างหมูทั้งสองนะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์ดีมอลต์พลัสนั้นนะครับตอบโจทย์เกษตรกรได้ไหมนะครับหลังจากที่เกษตรกรบอกว่าทำไม นะครับหมูถึงแคระแกรนไม่โตไวอย่างนี้นะครับท้องร่วงบ่อยนะครับไม่มีภูมิต้านทานอย่างนี้นะครับเมื่อหันมาใช้ดีมอลต์พลัสนะครับตัวนี้มาใช้ดีมอลต์พลัสเป็นยังไงนะครับผมจะพาทุกท่านไปดูแล้วก็ไปเห็นกับตาว่าการใช้ดีมอลต์พลัสนั้นดียังไงนะ หลังจากที่มาดูคอก หมูนะครับของคุณแม่ทองมีนะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาดูเปรียบเทียบระหว่างสองนะครับที่ผมแนะนำท่านได้ใช้นะครับดีมอลต์พลัสเพื่อเสริมประสิทธิภาพให้หมูของท่านโตเร็วทันใจได้ผลผลิตดีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับระหว่างหมูสองคอกนั่นนั่นก็คือหมูคอกแรกนะครับใช้มาตั้งแต่หมูออกน้ำนมได้สามเดือนนะครับผมก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับเห็นความแตกต่าง จากการเจริญเติบโตของหมูนั่นเองนะครับหมูสดใสนะครับมีผิวพรรณที่ดีนะครับแล้วกินดีนะครับโตไวนะด้วยนะครับแล้วก็หมูคอกแรกนั้นนะครับ ใช้เวลานะครับ หมูตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลนะครับผมว่านะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลตามการดูแล้วนะครับผมเพราะว่า หมูตั้งแต่ วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับวันนี้วันที่ห้าตุลาคมนะครับก็ใช้เวลาตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยานะครับกันยานะครับบอกว่ามันสามเดือนแล้วนะครับตุลาก็แค่วันที่ก็ยังไม่ทันถึงสี่เดือนนะครับสามเดือนนะครับหมูใหญ่ขนาดนี้นะครับก็รู้สึกว่า ประสบผลสำเร็จนะครับหลังจากที่ช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะอากาศ อากาศช่วงนี้จะ อากาศชื้นนะครับอากาศชื้นแล้วหมูนะครับหมูจะมีภูมิต้านทานต่ำนะครับ ก็จะท้องร่วงท้องอะไรแต่ว่าหมูคุณแม่ไม่เป็นอะไรนะครับหมูคุณแม่ไม่เป็นอะไรนะครับสามารถอยู่ได้นะครับยืนระยะได้นะครับหมูกินเก่งด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่กับท่ามกลางบรรยากาศแบบชื้นแบบนี้ได้นะครับผมว่าหมูตัวนี้ก็มีภูมิต้านทานขึ้นนะครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์ดีมอลต์พลัสนะครับแล้วก็มาดูคอกที่สองนะครับซึ่งหมูคุณแม่เป็นหมูที่สวยมากนะครับ ซึ่งพ่อค้าถ้ามาดูแล้วนะครับมีความชอบมากนะครับกับหมูตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นหมูที่สะอาดสะอาดแล้วก็มีผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับนะครับหลังจากที่ได้ทานดีมอลต์พลัส เลยนะครับเป็น ผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้เลยนะครับ เพราะว่าหมูออกจากน้ำนมผมก็ให้ท่านนำมาให้หมูของท่านได้ทานเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหายี่สิบสามสิงหาหมูโตได้ขนาดนี้สุดยอดมากเลยนะครับผมผมว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบกิโลนะผมว่านะครับตามค่าสายตานะครับ ท่านอื่นก็น่าจะคิดว่ามันประมาณสักสามสิบถึงห้าสิบนะครับหมูคอกแรกที่มาก่อนน่าจะประมาณห้าสิบถึงหกสิบกิโลอย่างนี้นะหมูคอกนี้ก็ประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบกิโลนะครับผมว่าแล้วหมูก็สวยด้วยนะครับสวยด้วยนะครับหมูกินเก่งด้วยนะครับกินเก่งนะครับใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับหมูก็โตนะครับ วันที่ยี่สิบสามสิงหานะครับดูวันที่ยี่สิบสามสิงหาสิงหากันยาตุลาไม่เกินสองเดือนนะครับแค่สองเดือนแค่นั้นนะครับหมูท่านก็เจริญเติบโตได้ขนาดนี้ผมว่ารู้สึกว่าเป็นที่ พอใจ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนั่นเองนะครับผมผมว่าดีมอลต์พลัสนะครับตอบโจทย์ท่านได้ดีมากสำหรับท่านที่ นำไปเลี้ยงหมูนั่นเองนะเลี้ยงหมูเลี้ยงสุกรนะครับผม เอ่อน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะครับที่นำไปใช้เพื่อที่จะให้หมูนั้นเจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับดูหมูทั้งสองสองคอกนะครับหลังจากคอกแรกนั้นใช้มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับวันที่ยี่สิบเก้าซึ่งคุณแม่เขียนไว้ตลอดยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับหมูโอ้โหโตสวยนะครับสวยนะครับหมูสวยหมูผิวพรรณสวยนะครับมีภูมิต้านทานนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ชื้นด้วยแต่หมูก็แข็งแรงดีนะครับผมไม่แพ้ง่ายนั่นเองนะครับหมูคอกที่ ที่สองซึ่งคุณแม่บอกว่าปกติถ้าเลี้ยงช่วงนี้นะครับหมู ที่มาเลี้ยงช่วงนี้จะไม่ค่อยรอดนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดจากความชื้นนะครับแล้วก็ หมูมีความมี มีภูมิต้านทานต่ำนะครับแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามานะครับตัวนี้อันตรายที่สุดของหมูนะครับแต่ว่าหมูของคุณแม่ยืนระยะได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาถึงปัจจุบันวันที่ห้าตุลาคมผมว่าเป็นหมูที่ยอดเยี่ยมพอสมควรครับหลังจากที่ได้ทานดีมอลต์พลัสตั้งแต่ออกจาก น้ำนมแม่นะครับก็ได้ทานมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ผมอยากที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะไปเลี้ยง นะครับสัตว์เลี้ยงของท่านโดยเฉพาะหมูนะครับแล้วก็ตลอดถึง หมูไก่ไข่อย่างนี้เป็ดไข่นะครับเป็ดไก่นะครับแล้วก็วัวควายนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับผลิตภัณฑ์นี้สามารถใช้ได้เลยนะครับท่านที่ต้องการสินค้านะครับสินค้าดีมอลต์พลัสนะครับเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับท่านจะได้ราคาพิเศษหรือต้องการเป็นตัวแทนนะครับตัวแทนจำหน่ายแต่ละพื้นที่นะครับ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปหรือส่งข้อความมาถามที่ช่องตองก้าชาแนลได้เลยนะครับท่านจะได้ราคาพิเศษเพื่อพี่ที่ท่านนั้นได้ไปจำหน่ายต่อหรือไปใช้ต่อใครต้องการจำนวนเยอะนะครับสั่งใต้คลิปมาได้เลยนะครับตองก้าชาแนลนะครับจะส่งให้ถึงที่นั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็นำสิ่งดีๆนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือมีปัญหาใดๆนะครับสอบถามมาใต้คลิปนะครับผมผมกับบริษัทดีมอลต์พลัสนะครับก็จะตามเพื่อที่จะให้คำตอบของท่านทุกคนนะครับเพื่อที่ให้ท่านนั้นได้กระจ่างแจ้งนะครับแล้วนำ ผลิตภัณฑ์นี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมและพบกันใหม่แล้วครับแล้วจะนำสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยเหมือนที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับขอบคุณครับและพบกันใหม่ครับ